สบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ มีเรื่องเศร้าใจพี่น้องสำหรับครอบครัวของอ้ายเซียงเพิ่นเนาะ
แม่น
ซึ่งว่าเฮาสองคนก็สิได้ไปแสดงความเสียใจและก็ไปซอยเพิ่นเวียกเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะมื้อนี้ น้องโตเกียวก็ได้เตรียมอันนี้มา
เตรียมข้าวแล้วก็ดอกไม้เนาะแล้วก็เงิน
ดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละพี่น้องนี่เนาะเป็นข้าวแล้วก็เงิน ไปซอยครอบครัวของอ้ายเซียงเพิ่น คันสิว่าง่ายๆก็ไปกินทานภาษาบ้านๆเฮาพี่น้อง
แล้วก็ มื้อที่เฮาไปเฮือนอ้ายอ๋องมื้อนั้นเนาะ เฮาก็ได้เว้าไปว่ามื้อหน้าเฮาสิพากันไปตะลุยไปเฮ็ดอาหารอยู่เฮือนอ้ายเซียงเนาะ
แบบว่าไปเปิดบ้านเพิ่นเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีโอกาสได้ไปก็ได้แบบว่าเกิดเหตุอันนี้ขึ้นก่อน
แม่นแล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเลยเนาะซึ่งว่าเมื่อคืนนี้บ่าวอ้ายเพิ่นฮู้ข่าวแล้วเพิ่นก็ไปตั้งแต่
ไป เมื่อคืนนี้เลยเนาะ
ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็มาตอนประมาณบ่ายโมงเนาะ
ตี 1เนาะมาตี 1จนตอนเช้าแล้วเนาะตี 1ก็เนาะ
แม่น
คือแบบว่า แบบบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มกันพี่น้องไปอบอุ่นกันเนาะ จั่งใดก็ สิไปเป็นกำลังใจให้อ้ายเซียงกับเมียเพิ่นเฮาก็รู้สึกสงสารเมียเพิ่นหลายพี่น้องลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะคือลูกอ้ายเซียงก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกก็ยังน้อยอยู่เมียเพิ่นก็
แม่น
เอาลูกยากลูกแน่เนาะ น่าสงสาร เพิ่นก็บ่มีไผหั้นนะอยู่ไกลเอื้อยไกลน้อง
คือ แม่น เฮาก็สิไปให้กำลังใจเพิ่นนำเนาะเพราะว่าเฮาก็ เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นแหละเพราะว่าเฮาก็เคยผ่านมาก่อน
แม่นคือตอนที่ว่าพ่อน้องโตเกียวเสียเนาะเวลาที่แบบว่ามีคนมาช่วยเวียกหั้นนะพี่น้องแบบว่ามาล้างถ้วยล้างจานบ่มาให้กำลังใจก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็ดีใจ ดีใจแบบบอกบ่ถูกหั้นนะเนาะ
แม่น
บ่ถูกไผไผก็บ่รู้คือตอนนั้นหั้น เวลาที่ว่าเราถูกแบบตอนพ่อเสียพี่น้องในหัวใจน้องโตเกียวรู้สึกว่างเปล่าแบบแตกสลายบ่มีหยังเลยในแบบตนโตนี่คือแบบบ่รู้สึกหยังเลยนะพี่น้องแบบชาไปเบิดเลยความรู้สึกคือแบบนั้น แบบว่าบ่มีความรู้สึกอิหยังเลยมีซังมาเป็นแนวนั้นหั้นนะเราก็แบบบ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะเราก็รู้สึก เข้าใจครอบครัวอ้ายเซียงเนาะพี่น้องว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดเนาะ
แม่น
เราก็เลยสิไปให้กำลังใจเพิ่นมื้อนี้
คืออ้ายเซียงเพิ่นนั่นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเพิ่นก็ บ่มีรายได้เข้าเนาะแบบว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหั้นนะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครอบครัวเพิ่นก็เฮาสิพาไปเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าเฮือนซานเพิ่นจะเป็นแนวใดเนาะ
แม่น ไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่นเลยมื้อนี้
ไปเบิ่งนำกัน เอ้ยรถมา เฮาขี่รถไฟฟ้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ ซ้อนสอง ตอนข้ามทางเฮาย้านข้ามบ่วิดเนาะ นี่แหละเข้าไปทางแคมวัดแหละพี่น้องเอ้ย ทางมีขี้ตมเด้ ขี้ตมไปได้อยู่ นี่เลยทาง สิไปรอดบ่รถเฮาเนาะ
ຂີ້ຕົມແຮງเนาะ
แม่น คือว่าฝนไปตกหลายมื้อแหละ เออบ่อันทางเพิ่นถมใหม่แล้ว
เออ
อุ้ยจ้ะ ทางแคมวัด นี่คือกำแพงวัดของเฮาเอง
อันนี้กับโรงเรียน อนุบาลกับประถม
โรงเรียนอนุบาลที่ย่าน้อยเพิ่นมาช่วยสร้างเนาะ
แต่ว่าเพิ่นแผ่ปัจจัยเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังแผ่อยู่ โอ้โตใกล้ๆอีก
ทางนี้ก็แม่นวัดเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็แม่นไอ้เสี่ยงนี่แหละ นี่ ฮอดแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ฮอดถึงอ้ายเสี่ยงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งว่าเราได้ขออนุญาตทางอ้ายเสี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะถ่ายภาพบรรยากาศ ทางงานให้เพิ่นเบิ่ง ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะว่าเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น ซึ่งว่าภายใน เรือนของเพิ่น พ่อเพิ่นได้เสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งว่าชาวบ้านก็มาอุ่นมาอาย หลายท่านอยู่เนาะ โตเกียวเพิ่นก็ได้ไปช่วยเวียกช่วยงาน อันนี้ก็คือเรือนอ้ายเสี่ยงเนาะ ทางชาวบ้านเพิ่นก็มาช่วยเวียกช่วยงานหลายคนเติบ นี่เนาะ โตเกียวเพิ่นก็ได้อัน มาช่วยเวียกทางเรือนครัวเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง อ้ายเสี่ยงเพิ่นก็บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาไว้เอาไม้มา ตอนนี้ก็คือบ่มีเตาใหญ่เนาะพี่น้องเตาที่ว่าจะมานึ่งข้าว และบัดนี้หวดก็บ่มีมาเบิ่งหวดมีแต่หวดน้อยนี้ มีแต่หวดน้อยนึ่งข้าวนี่ก็เลยว่าสิให้ไอ้เสียงเพิ่นโทรบ่ให้เบาอายเอาหวดข้าวมาเนาะ เอามาให้ไอ้เสียง นี่ มีแต่หวดข้าวน้อย
ไปไปเดี๋ยวคนมันกูนะ
เตาที่เพิ่นซื้อมากับเตาน้อยอันนี้แหละเพิ่นว่า มันนึ่งข้าวบ่ได้นะพี่น้องมันหวดก็บ่มีแน่มันก็ยังขาดอิหยังหลายอย่างเนาะก็เลยว่าสิให้เบาอายเอาหวดข้าวอยู่เฮือนหั้นมาให้หวดใหม่ๆหั้นแหละเนาะ มาให้เพิ่นนึ่งข้าว หม้อนึ่งเด้จ้ะ <laughs> หม้อนึ่งก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดน้อก็ช่วยเหลือกันไปแหละพี่น้อง ก็คนในหมู่บ้านก็มาให้ความอบอุ่นหลายคนเนาะก็คือที่เห็นนี่แหละมาช่วยแบบว่ามีหยังช่วยก็ช่วยกันไปเนาะ แนวมันจำเป็นก็ช่วยเหลือกัน
ตอนนี้
น้องหลีกทางเพิ่นน้อง
อันเมียเพิ่นกับลูกน้อยก็ได้พากันไป
ซื้อมีด
ซื้อมีด
มีดมาคั่วปลาเนาะ
แม่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยน้องน้อยก็สิไปเอาติบข้าวเนาะทางในบ้าน
ดังใส่นี่เอาเนาะ เอาถ่านใส่เลยบ่
ทานใส่อยู่นี่
เล็กเล็กคีบมีบ่เอ้ย
กำลังสิก่อเตาเพื่อจะดังไฟนึ่งข้าวเนาะ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยหั้นล่ะพี่น้อง
สิเอาอันนี้ไปใส่ก่อน
นี่คืออ้ายเสี่ยงเนาะ เพิ่นก็มีความเสียใจหลายเติบ เพิ่นยังเว้าหยังบ่ได้เลยเพิ่นว่า
เพิ่นเสียใจเนาะแบบ เว้าหยังบ่ออกนะพี่น้อง
ເຮົາກໍຊິມາຊ່ອຍວຽກເພິ່ນເລີຍເນາະມື້ນີ້. ຊາວບ້ານກໍມາອຸ່ນອາຍ ມາເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ໃຫ້ໂຕກຽວເພິ່ນກໍ່ໄຟດັງ.
ໄປເອົາອີກ.
ອັນນີ້ກໍເຮືອນຄົວຂອງເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ພໍດອກ ມັນເຮັດໃຫ້ມັນສູງ
ໆ. ເຮືອນຄົວເນາະ ເຮືອນຄົວ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເລົ້າເຂົ້າ. ອັນນີ້ກໍຄືນາເຂົ້າຂອງເພິ່ນເນາະ ນາເຂົ້າ ເຂົ້າກໍຖືວ່າງາມເຕີບ ແຕ່ວ່າຢາກມີຫຍ້າ. ເພິ່ນກໍຢູ່ແບບທຳມະຊາດຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຄືເຮືອນຂອງເພິ່ນ ເຮືອນຂອງເພິ່ນເນາະ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນຢູ່ກັບ
ຄົວ
ພໍ່ ແລ້ວກໍເມຍ ແລ້ວກໍລູກຂອງເພິ່ນເອງ.
ຢູ່ພຸ້ນນະມັນບໍ່ມີຫວ່າງນັ່ງ.
ອັນນີ້ຄືຊາວບ້ານ. ໂຕກຽວເພິ່ນກໍ່ໄຟແລ້ວເພິ່ນກະຊິພັດເນາະ ພັດໃຫ້ມັນລຸກ. ຄັນເຮົາຊິໜຶ້ງເຂົ້າ ຄັນເຮົາບໍ່ໃຊ້ຫຼາຍເຕົາແລ້ວມັນຊິບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ອຍໆກັນຄົນລະເລັກຄົນລະໜ້ອຍເນາະ. ທາງໃນເພິ່ນກະຄົວປາເນາະ ທາງຫຼັງພຸ້ນ. ແມ່ນເດ້ ເພິ່ນຊິເອົາມາຊອຍເຮັດຢູ່ຕຽງນີ້ເນາະ. ເພິ່ນວ່າພາຍຸຊິເຂົ້າເນາະ ຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 17 ຫາວັນທີ 20. ໂຕກຽວເພິ່ນຊິເອົາທູບທຽນດອກໄມ້ ແລ້ວກະເຂົ້າໄປກິນທານ ແລ້ວກະເສຍເງິນຄ່າປະກັນໄພນຳຄົນທີ່ເພິ່ນຈົດເນາະ. ເຊິ່ງວ່າຢູ່ທາງລຸ່ມນີ້ເພິ່ນຈະຈົດເປັນເສຍໃບປະກັນໄພ. ຖ້າຈະກິນທານແມ່ນຂຶ້ນໄປທາງເທິງເຮືອນເພິ່ນເນາະ, ເພິ່ນບອກໃຫ້ຂຶ້ນໄປທາງເທິງເຮືອນ. ເຮົາຈະໃຫ້ໂຕກຽວເພິ່ນຂຶ້ນໄປ, ເຮົາຊິບໍ່ຂຶ້ນໄປຖ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຈະກ້າວກ່າຍຄວາມເປັນສ່ວນຕົວຂອງເພິ່ນ. ນ້ອງນ້ອຍຊິຖ່າຍຢູ່ລຸ່ມເນາະ, ໃຫ້ໂຕກຽວຂຶ້ນໄປຄົນດຽວພໍ ແລ້ວນ້ອງນ້ອຍຈະຂຶ້ນໄປໄຕ້ທູບໃຫ້ເພິ່ນໄປສູ່ສຸຄະຕິ. ອ້າຍອອງເພິ່ນກໍໄດ້ມາຊ່ອຍຄົວປາທາງຫຼັງບ້ານເນາະ. ປານິນເພິ່ນກໍໄດ້ໄປຊື້ມາຈາກຮ້ານເຂົາເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະ, ຊື້ມາໄວ້ເຮັດກິນທ່ຽງນີ້ເນາະ. ຫຼາຍຄົນຄົວຊ່ອຍກັນກໍຊິແລ້ວໄວ. ຕອນນີ້ກະເຂົາອ້າຍຊຽງເພິ່ນໄດ້ໄປຢືມລົດໄຖທາງໃນບ້ານ ພາກັນໄປຫາພື້ນເນາະ, ໄປຫາພື້ນເພື່ອຈະເອົາມາໃສ່ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ຂົນມາແລ້ວ, ເຮົາກໍຊິເອົາໄວ້ບ່ອນແຖວໃກ້ເຮືອນຄົວນີ້ແຫຼະເນາະ. ຖ້າຝົນຕົກເຮົາກໍຊິຂົນເຂົ້າໄປໄວ້ໃນເຕັນ. ບາດນີ້ເຮົາກໍຊິມາຂົນລົງເລີຍ. ຫຼາຍຄົນໄປຫາຊ່ອຍກັນກໍໄດ້ໄວເນາະ ພື້ນກໍໄດ້.
ອັນນີ້ກໍເປັນພີ່ນ້ອງເພິ່ນທາງໃນບ້ານນີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ອຍຫາຟືນ ແລ້ວກໍໃຫ້ຢືມລົດໄຖ. ສ່ວນຄວາຍທີ່ຜູກໄວ້ຕໍ່ໜ້າເຮືອນເພິ່ນນີ້ກໍແມ່ນຄວາຍຂອງເພິ່ນເອງເນາະ ຜູກໄວ້ກິນຫຍ້າ. ຟືນກະມີດ້ວນນ້ອຍດ້ວນໃຫຍ່ ເປັນຟືນໄມ້ຈິກໄມ້ຮັງເນາະ. ເອົາມາດັງໄຟກະໜ້າຈະກຸ້ມຫຼາຍເຕີບ. ຊື່ຫຍັງເຈົ້າ?
ປາກຽວ.
ປາກຽວ. ຈັກປີແລ້ວ? ປາກຽວ.
ໃຜປາກຽວ?
ເດ້
จะเป็นลูกแม่วอน
ລູກແມ່ວອນ.
ແມ່ບັກອັນນີ້ແຂ້ວມັນບັກແງ່ເນາະ. ແມ່ເຈົ້າໄດ້ສະ?
ແມ່ເຮົາໄປຮຽນ.
ຮະ?
ຮຽນ ໄປເຮືອນ.
ໄປເຮືອນ.
ເພິ່ນຊິມາຊ່ອຍເຮັດກິນເນາະບາດນີ້.
ມີດຄືບໍ່ຄັກຕະກຽວເອີຍ.
ສັບເອົາ ສັບເອົາ.
ເດ້ ລາວຂີດ.
ເຊຟອ່ອງເຮົາເດ້ ຜົນໃຫ້.
ອ່ອງພຸ້ນ
ໄປເອົາໄປຊື້
ຄຽງມັນຕົວດີ. ມີດຄືເອົາມາຫຼາຍອັນຢູ່ມີດ.
ບໍ່ຮູ້ບໍ່ເງິນໄມ່ດີນີ້. ອ່ອງ ໄປແມ່.
ພຸ້ນນະ
ພໍມີຢູ່ທີ່ຄຽງ
ບໍ່ ມີສອງອັນນີ້.
ມີສອງອັນເທົ່ານີ້ບໍ່ອ່ອງ? ເອີ ທາງຫຼັງກໍມີ.
ມີ ມີສອງອັນ.
ສອງອັນ ຖາມເຈົ້າຂອງເຮືອນ. ນີ້ມີດນະ.
ຂີດນຳ ເອີ ເຮັດນຳ ຂີດນຳ. ຫາມີດມາອີກ ຫາຄຽງມາອີກ.
ມີ ມີ.
ເຊຟເຮົາລົງມືເອງມື້ນີ້.
ມັນໄປເອົາຫັ້ນມາໂຕດອກ
ມັນຊິລາບບໍ່ນີ້? ຕົກລົງລາບຫຼືກ້ອຍ?
ລາບ.
ໄປເອົາກ້ອຍເອົານະ ອອກຄົນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ຊອຍໃສ່ອັນນີ້ນະ ຊອຍໃສ່ອັນນີ້.
ຕັກລ້າງອັນນີ້ນີ້.
ທັງກ້ອຍທັງລາບ.
ລ້າງອັນນີ້ ລ້າງອັນນີ້ເອືອກ ໄປຫາກະຊາມມາໄລ
ໄວເນາະ.
ມັນແຍກ
ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່? ຈັ່ງໃດ ລ້າງນີ້ກ່ອນ.
ອັນນີ້ກ້ອຍເອົາ
ເພາະມັນບໍ່ພໍກິນ.
ໂອ້ ລາວຊອຍບາງເນາະ.
ເອີຍ ນ້ຳນະ ເຢັນຂຶ້ນໄດ້ເຮີ້ຍ ນ້ຳນະ ນ້ຳໃນກະໂຕ
ຊອຍໄວຂະໜາດເລີຍ ລະວັງມືໄດ໋ອ່ອງ.
ເຢັນນ້ຳອອກໃນກະໂຕ.
ເຊິ່ງເມນູມື້ນີ້ເພິ່ນກະຊິເຮັດເປັນລາບປາເນາະ. ເຮົາກະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາພັກແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິມາເອົາໃສ່ຄົກເພື່ອຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກ. ສ່ວນໂຕກຽວເພິ່ນກະຄຸມນຳໝໍ້ເຂົ້າເນາະ. ເຂົ້າເຮົາກະໜຶ້ງໃສ່ໝໍ້ໃຫຍ່ໆເລີຍ. ອັນນີ້ຄືໃຫ້ອ້າຍອ່ອງເພິ່ນຕຳໃຫ້ແຫຼກໆສາກ່ອນ. ເວລາເຮົາລາບມັນຈະຂຶ້ນນ້ຳ. ຊ່ອຍກັນຫຼາຍຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກະໄດ້ ຄົນໜຶ່ງກະຊ້ອມຜັກ ຄົນໜຶ່ງກະຫັ່ນຂ່າ. ອັນນີ້ກະຄືເພິ່ນກະໜຶ້ງເຂົ້າສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໝໍ້ອັນນີ້ກະສາມາດໜຶ້ງເຂົ້າໄດ້ ເຮົາກະຫາຮູ້ເນາະ. ເພາະຄວາມຈຳເປັນ ເຮົາກະເລີຍປະດິດສ້າງຂຶ້ນມາ.
ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາທ່ຽງແລ້ວ ໂຕກຽວເພິ່ນກໍພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ນ້ຳຮ້ອນເຢັນເນາະ ເພື່ອເຮົາຈະເອົາມາໃສ່ລາບປາ ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ລາບປາເຮົາບໍ່ຄາວ ແລ້ວກະເປັນຕາແຊບເນາະ. ເຊຟອອງເຮົາຈັດການເນາະມື້ນີ້ ລາບປາ.
ຕຳໃຫ້ແດ່ເດີ ເຂົ້າຂົ້ວນະ ແລ້ວລະບໍ່?
ໂຕກຽວຊອຍຜັກ ໂຕກຽວ. ຜັກເຕັມກະຊາມເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ທາງຊາວບ້ານເພິ່ນກໍຫິວເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຄວນເລັ່ງມືໃຫ້ໄວໆ. ມີອ້າຍຊຽງເພິ່ນລ້າງຖ້ວຍເນາະ ມີອ້າຍຊຽງ. ເຊຟອອງຈັດການ.
ເມື່ອເຊຟກໍຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດແລ້ວ ເຮົາກະຊິຕັກໃສ່ຖ້ວຍເພື່ອຈະເອົາໄປເສີບເນາະ ແລ້ວກະມີຄົນຕຳໝາກຫຸ່ງອີກ. ເປັນຕາແຊບຂະໜາດເນາະ ລາບປານິນມື້ນີ້ ສອງຄົກ. ເພິ່ນກະຊິຕັກໄປແຈກຢາຍກັນເລີຍ. ຄືຊິເຜັດເນາະ.
ບໍ່ເຜັດປານໃດ ແຕ່ສີມັນຊື່
ໆ ນ້ຳຕາຍ້ອຍຊື່ໆ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂົ້ວລາບປາ ອັນນັ້ນຄືຕົ້ມປາເນາະ.
ຕັກໄປເລີຍ
ຄົນກໍເລີ່ມຫຼາຍແລ້ວຕອນນີ້. ມີທັງໄທບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງເນາະ ເພິ່ນມາ ແລ້ວກະອັນນີ້ກໍຄືໄທບ້ານເຮົາເບິດເລີຍ. ເສີບເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວຕອນນີ້ ສຳລັບຄົນກິນສຸກໂຕນີ້ ແລ້ວກະຄົນກິນດິບກະຕັກເອົາຢູ່ໃນຄົກເລີຍ. ຕຳໝາກຫຸ່ງກະຫຼາຍໆເນາະ. ສາວງາມປະຈຳບ້ານເຮົາຕຳໝາກຫຸ່ງ. <laughs>
ຮ້ອນໄໝເພື່ອນ?
ບໍ່ຮ້ອນເຮີ້ຍ ໄປໂລດ.
ໃນກະຖິນ ໃສ່ຫຼາຍໆໂລດ
2-3 ເມັດ.
<laughs> ອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າເນາະມື້ນີ້ ເລີ່ມກິນເຂົ້າທ່ຽງກັນແລ້ວ ອັນນີ້ເຊຟอ๋อง ຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ອ້າຍຊຽງເພິ່ນໄປທາງໃດເນາະ. ຕົ້ມປາ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຮັດກິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກະຊິພາກັນໄປຊື້ນ້ຳກິນເນາະ. ລະຫວ່າງທາງກະໂຕກຽວເພິ່ນກະ ໂອ້
ອຸບັດຕິເຫດ ຄືອັນຕົກຂີ້ຕົມພີ່ນ້ອງ.
ຕີນເລາະອັນເท้າເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ.
ເຮັດໄດ້ເນາະບັດນີ້ໄປ
ລົງຂ້າງດຽວ. ທາງເຮົາກໍປະມານນີ້ເລີຍ. ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ກິນນຳເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິເມືອກິນຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຂອງກິນກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເນາະ. ເຮົາຈະໄປຊື້ນ້ຳກິນກ່ອນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ອາກາດຮ້ອນແຮງເລີຍ.
ຫິວນ້ຳເມື່ອຍເນາະຕອນນີ້ປະ.
ແມ່ນ. ເຮົາຊິພາກັນເມືອກ່ອນ ທ່ຽງແລ້ວຕອນນີ້.
ໄປລ້າງເທົ້າຢູ່ໃສເນາະ? ບໍ່ລ້າງດອກ ເມືອລ້າງຢູ່ເຮືອນ.
ເມືອລ້າງຢູ່ເຮືອນເອົາ.
ໄປຊື້ນ້ຳປັ່ນມາກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ນ້ຳປັ່ນຄົນລະຈອກກັບລຸງນ້ອຍ.
ພໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວກະແມ່ເພິ່ນກະເຮັດນ້ຳຫອມໄວ້ໃຫ້ຕົບເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນປະເພນີທີ່ເຮົາໄປເຮືອນດີມາແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງມາຕົບນ້ຳຫອມສາກ່ອນ. ເມື່ອຄືນນີ້ແມ່ເພິ່ນເຮັດໄປຖ້າບ່າວອ້າຍເນາະ ບ່າວອ້າຍມາຕອນຕີ 1 ແຮງເດີ. ຄວາມເຊື່ອສ່ວນບຸກຄົນ.
ເປັນແບບຕ່າງໄດ້ອາບນ້ຳເລີຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາມາແຕ່ເຮືອນດີ ເຮົາກໍຊິມາຕົບນ້ຳຫອມເພື່ອປັດເປົ່າສິ່ງບໍ່ດີອອກ.
ແລ້ວກໍອ້າຍຊຽງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນບໍ່ມີກະຈິດກະໃຈເວົ້າຫຍັງເລີຍ ເພິ່ນເວົ້າ ມື້ນີ້ຂໍບໍ່ເວົ້າຫຍັງ ເພິ່ນວ່າ ແບບມັນຈຸກຢູ່ທາງໃນຫັ້ນນະ. ສຳລັບຄ່າໂລງຄ່າເມມກໍເພິ່ນກໍໄດ້ຂາຍຄວາຍເພິ່ນໂຕໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນເວົ້າ
ຂາຍເບິດ 9 ລ້ານກີບ.
ສາມໂຕບໍ່?
ສາມໂຕ.
9 ລ້ານບໍ່?
ບໍ່ຮູ້
ເທົ່າໃດ?
ປະມານແສນກວ່າບາດ.
ແສນກວ່າບາດ.
ແຕ່ວ່າຍັງຖືກກົດລາຄາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຈຳເປັນ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເງິນຄຳແບບບໍ່ມີວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍຈຳເປັນໄດ້ຂາຍນະ. ແມ່ນ ສາມໂຕບາດດຽວເລີຍ.
ກໍຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລງກັບບ່າວອ້າຍກໍຊິໄປອຸ່ນໄປອາຍເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ. ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຊ່ອຍເພິ່ນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຍໍເຂົ້າຍໍນ້ຳໃຫ້ແຂກຄົນທີ່ວ່າເພິ່ນມາອຸ່ນອາຍເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຈັ່ງໄດ້ມາ ເຮົາກໍໄດ້.
ແມ່ນ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິມາກິນຢູ່ເຮືອນເອົາເນາະ ເພາະວ່າຂອງຢູ່ຂອງກິນກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດນະ.
ແມ່ນ ເອົາໄວ້
ເອົາໄວ້ໃຫ້ຄົນທີ່ເພິ່ນມາອຸ່ນອາຍແຖວຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກິນ.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนี่ยเด้อสบายดี บาย